แอบกินกับรถเลยนะคะวันนี้ นี่ตัวเล็กแอบกินกล้วยพ่อกับรถเลย ดีใจ เออ เอ้า สปาผิวอีกแล้ววันนี้ สปาผิวอีกแล้ว ได้เวลาขัดสปาผิวแล้ว เจ้ามีทรัพย์น้อย มาเลย สปาผิวทุกวันเลย
บาวีตัดหญ้าอย่างสวยมาเลยว่ะ
แม่ๆ ตื่นกันหรือยังคะ ได้เวลาขัดสปากับมีทรัพย์แล้ว นี่ ส่งเสียงเรียกแม่แล้ว ไป ขัดสปาผิวกัน